เฮ้ สวัสดี เรา godgage เองนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bee Swarm อีกแล้วนะครับ กลับมากับผมอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน จากคลิปล่าสุดลงเมื่อ หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ My gosh โคตรนาน เราหายกันไป เจ็ด วันได้นะครับ แล้วถ้าถามว่าไอ้เจ็ดวันที่หายไปนี่ไปทำอะไรมา ก็ไปเล่นเกมอื่นนอกจาก Bee Swarm แล้วก็ไปฟาร์มพวก Blue Extract อะไรด้วยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยของครับผมพอที่จะคราฟหน้ากาก diamond แล้วเว้ย แล้วถามว่าภายในเวลา เจ็ด วันนี่คือ มึงไม่มีเวลาว่างมาอัดคลิปให้กูดูเลยเหรอ คำตอบก็คือมีนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผมใช้เวลาว่างพวกนั้นได้เป็นประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำดูปะการัง เออ ดูอนิเมะฟังเพลงดูหนังต่างๆ นานาเล่นกับเพื่อน บลาบลาบลานะครับ <laughs> โปรดให้อภัยผมด้วยนะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้คือเรายังไปคราฟหน้ากาก diamond ไม่ได้ คือเราต้องรอเป็นตอนกลางคืนก่อนเนาะอ๋อแล้วก็ก่อนที่จะไปคราฟหน้ากาก diamond นะครับ ผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะแนะนำทุกท่านเอาไว้นะครับ คือทุกท่านเนี่ยควรจะคราฟหน้ากาก
Okay.
bubble อันนี้ก่อนนะ เพราะว่าหน้ากาก diamond มันเป็นขั้นต่อของหน้ากาก bubble นะครับ เจ้าหน้ากาก bubble เนี่ยมันก็จะมี passive เป็น bubble bomb นะครับ ซึ่งหน้ากาก diamond มันก็จะมีเหมือนกัน ก็คือถ้าคุณคราฟหน้ากาก bubble เอาไว้เนี่ย เวลาคุณไปคราฟหน้ากาก diamond คุณก็จะสามารถใช้ passive ของหน้ากาก bubble ได้อ้อแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึงนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนผึ้งทุกตัวในรังของผมเนี่ยกลายเป็นเลเวลสิบหมดแล้วนะครับ จะได้ตีปูง่ายๆนะครับ แล้วถามว่าง่ายขึ้นมากไหมก็ ก็ใช้เวลาน้อยลงมากอยู่นะ ทีนี้ก็ได้แต่รอได้แต่รอได้แต่รอ เออทุกท่านผมลืมบอกอีกเรื่องนึงไปเลยเว้ย ระยะเวลาไอ้เจ็ดวันที่หายไปเนี่ย ในหนึ่งวันนั้นอ่ะผม เอ เอฟ เค ตีหอยทากด้วยนะครับ จนมันตายเป็นตัวที่สามแล้ว ส่วนของที่ผมได้จากมันก็คือ อันนี้ ใช่ อันนี้ <laughs> แม่งโคตรขยะสดเลยอ่ะ โอ้โห my god เสียเวลามาก ทุกท่านครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือผมอยากจะขอกล่าวขอบคุณบุคคลที่มาช่วยผมฟาร์ม Blue Extract นะครับ คนแรกก็คือคนนี้นะครับ คือคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยผมฟาร์ม Blue Extract หรอก แต่ว่าเขาให้เซิร์ฟ วี พี ผมเข้ามาเล่นฟรีไง ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับอ๋อแล้วก็มีคนหนึ่งก็คือคนนี้นะครับ คนนี้ก็มาช่วยผมฟาร์ม Blue Extract ด้วย แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ช่วยผมมากที่สุดแล้วก็คือคนนี้เลยนะครับ คนนี้คือช่วยผมเยอะมากเลยเว้ย คือขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง โอเคมาทุกท่านผ่านไปประมาณ ห้า นาทีได้นะครับ ตอนนี้คือกลางคืนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาหน้ากาก diamond กันนะครับ หน้ากาก diamond อยู่ตรงร่องนี้เลยซ่า เห็นไหม แล้วก็กระโดดปลากลัวไป ซ่า ซ่า ว้าว มาถึงแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ผมรอที่จะมาครับ พร้อมกันกับทุกท่านเนี่ยแหละ Diamond Mask ห้าพันล้านทันนี่ ว้าว โคตรแพง โอ้ my god จะคราฟแล้วนะทุกท่าน คราฟไปแล้ว อ้า Oh my gosh กระเป๋าเพิ่มเป็น ยี่สิบหก ล้านนะครับ ตอนนี้ Oh my gosh Oh my gosh โอเคครับ เรามาดูความสามารถกันนะครับ อันแรกคือคูณ หนึ่งจุดห้า blue pollen ก็รู้ๆกันอยู่ก็คือคูณเกสรสีฟ้าไปอีก หนึ่งจุดห้า อันที่สองบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ instant blue conversion เหมือนแปรรูปเกสรทันที เกสรสีฟ้าแปลงไปทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนแปลงรูปเป็นน้ำผึ้งทันทีไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ แล้วก็อันต่อมาบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ pollen นะครับ อ่าฮะ แล้วก็คูณสามกระเป๋า แล้วก็คูณสอง bubble pollen นะครับ โอ้โห อันนี้ก็ ก็ดีอยู่นะเว้ย ก็คือไอ้ bubble มันก็เหมือนเป็นฟองสบู่ฟองอากาศสีฟ้าๆนั่นแหละ ต่อมาก็คือบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ defense นะครับ เหมือนบวกความถึกให้กับตัวเราอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วก็บวก
Okay.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Bee ability rate เหมือนเพิ่มการผลิตโทเค็นของผึ้งเราไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ เหมือนจะออกทีขึ้นเหรอ อันนี้คือไม่รู้นะครับ แล้วก็มีสอง passive นะจ๊ะ ได้อันแรกก็คือ Bubble Bomb เห็นไหม มันเขียนว่าต้องการหน้ากาก Bubble ก่อนเว้ย คุณถึงจะใช้ Passive Bubble Bomb ได้นะครับ อันต่อมาก็คือ Diamond Drain อันนี้คือไม่ต้องการอะไรก็ใช้ได้อยู่แล้ว โอเค เอ้ย ตก เรามาพูดในส่วนของ Passive Bubble Bomb กันก่อนนะครับ เขาบอกว่าทุกๆเจ็ด Bomb Token เนี่ย มันจะทำการเรียก สาม ฟองสบู่ออกมาใน field นั้น สูงสุดก็คือ แปด วินาทีนะครับ แล้วก็ถ้า player คนไหนเนี่ยไปแตะมัน มันก็จะระเบิดออก แล้วก็จะทำการเก็บ pollen ให้เป็น สาม red ห้า white แล้วก็ สิบ blue แล้วก็บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อผึ้ง gifted สีฟ้า หนึ่ง ชนิด อ่าฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เออ แล้วส่วนใน passive ของ Diamond Drain นี่ก็คือมันยาวเกินไปจนทะลุจอผมแล้วนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ Passive Diamond Drain เนี่ย จากที่อ่านดูก็งงๆสักนิดหน่อยนะครับ เขาบอกว่าทุกๆ สามสิบ Blue Ability Token Ability Token ก็เหมือนเป็นเนี่ยโทเค็นที่ผึ้งผลิตให้เราอะ เป็นชนิดสีฟ้านะครับ ผลิตให้เรา สามสิบ อัน มันจะทำการแปลง ห้า ล้าน pollen ในกระเป๋าเรา อ่าฮะ แล้วไงต่อวะ แล้วก็บวก percentage of conversion among นี่คืออะไรวะ <laughs> to all your bee combined คืออะไร คืออะไร ฮะ เออโอเค แล้วก็ช่างหัว Diamond Drain กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Passive ให้เห็นกับตากันเลยดีกว่าเนาะ
Okay.
Passive Bubble Bomb ก็จะแสดงผลแล้วนะครับ ขาดอีกแค่สองโทเค็น อีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้นไว้ทุกท่าน ย่า เห็นไหมแสดงผล มันจะทำการเรียก bubble ออกมาสาม bubble นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ มา เห็นไหม เรียกสาม bubble ออกมานะครับ ย่า แค่นี้แหละ ประมาณนี้แหละ bubble มีแค่นี้จริงๆ มานะครับ ตอนนี้คือ Diamond Drain อีกแค่หกโทเค็นเท่านั้นเว้ย มันก็จะแสดงผลให้เห็นอีกรอบแล้วนะครับ โอเคนะจ๊ะ Diamond Drain อีกสี่โทเค็น อ้ออีกสอง ตอนนี้กระเป๋ามีแปดล้านแปดนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น อีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้น หนึ่งโทเค็น หนึ่งโทเค็นซ่า Diamond Rain ปึ้ง oh my god จากเมื่อกี้นะครับ Diamond Rain มันแปลง pollen ให้กลายเป็น honey ทันทีประมาณ ห้าถึงหก ล้านได้เว้ยทุกท่าน ลองกันดูอีกทีนะครับ เฮ้ย ถือว่าดีอยู่นะ ชอบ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  แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับหน้ากากอันนี้มากเลยก็คือมันบวกกระเป๋าเราเยอะมากเลยเว้ย ตอนแรกผมมีประมาณแค่สิบล้านเองนะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น ยี่สิบสาม ล้านนะครับ โคตรเยอะ มา Diamond Rain ก็จะแสดงผลแล้วนะครับ Diamond Rain ออกมา ซาปึ้ง oh my gosh เมื่อกี้แปลงไปประมาณ สิบ ล้านได้นะครับ เฮ้ย ดีดีดี จะว่าไปผมยังไม่ได้สังเกต cooldown ของ Diamond Rain เลยนะครับ เดี๋ยวรอมันออกอีกรอบแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะ คือยังไม่ได้ดู cooldown เลยว่ามัน cooldown กี่วิวะนะ รออีกรอบใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ยี่สิบสาม แล้วตอนนี้ ขาดอีกเจ็ด ยี่สิบหก แล้ว ว้าว เออ ยี่สิบเก้า แล้ว Diamond Rain cooldown สี่สิบห้า วิ เยี่ยม ถือว่า cooldown เร็วอยู่นะครับ เร็วใช้ได้ ดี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  เออ ดี โอเคครับ ไหนๆเราก็ได้ diamond mask มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดบูธหาเงินดูนะครับ มันจะได้เยอะจากเดิมสักเท่าไหร่กันเชียว ขอให้ออกฟิลสีฟ้านะ ฟิลสีฟ้า donate เมฆไปสามอันนะครับ สา เดี๋ยวเรามาเปิดบูธข้างบนดูนะครับ ว่าจะได้อะไร โอ้เปิดบูธข้างบนแทนที่จะได้ spider field ไม่ก็ pumpkin field เสือกได้ clover field เอตัว field ได้หายไปไหนวะ ใช้ field ได้ให้หมดเลยนะครับ เออโอเคครับ แล้วก็ใช้ red extract blue extract ไป แล้วก็ใช้กาวไป โอ้ย <laughs> โอ้ยเหลือแค่หนึ่งอะใช้ไปแล้วก็ โอ้โห หมดแล้ว แล้วก็ Tropical Drink Marshmallow Bee ใช้ไปให้หมดเลย My God กระเป๋า สามสิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ โคตรเยอะ เออ ทุกท่านเราก็ลืมสิ่งหนึ่งที่แบบว่าไม่ควรจะลืมเลยนะครับ ก็คือ glitter เว้ย glitter เนี่ยคืออยากจะใช้ด้วยนะครับ แต่ว่า glitter ผมหมดเดี๋ยว craft ก่อน craft มาแค่อันหนึ่งพอนะครับ โอเค แค่นี้แหละ แล้วเราก็ใช้ glitter ไปเลยนะครับ โอเค เท่านี้ pumpkin ก็จะคูณสองแล้วเว้ย ชิวๆ จี จี easy แล้วก็เปิด auto gumdrop นะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าการหาเงินครั้งนี้มันจะได้มากกว่าแต่ก่อนแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าการหาเงินครั้งนี้ของผมมันหาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ หนึ่งคือ pumpkin นี่คือมันไม่คูณสามเว้ย สองคือไม่มี buff มันโดชิก สามคือ micro converter ไม่เต็มนะครับ เออว่ะ ลืมโปรย jelly bean ไปได้อย่างไร ย่า โปรยไปเลย โอเค แล้วก็เดินเก็บเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็หลังจากที่บูธจบไปเนี่ย เรามาดูกันนะว่าเราได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวซื้อ Basic Egg สัก ห้าสิบ ฟองแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มกาชาเกลือแล้วนะจ๊ะ Basic Egg แทนตัวไหนดีวะ อยากได้ Gifted Basic Bee มากเลยไง เอ่อ โอเค เราแทน Demon Bee สักตัวหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะเป็นอะไร แทนไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปสุ่มก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ Gifted Basic Bee ขอ Gifted Basic Bee <laughs> ไม่นะ Oh my gosh <laughs> Oh my lord Oh god เหลือสี่ฟองเหลือสี่ฟองเหลือแค่สี่ฟอง มันจะได้ไหมวะเนี่ย โอ้ยนอขอร้องเหอะ ขอร้อง ขอร้อง Gifted Basic Bee Basic Bee Basic Bee ได้โปรดเออฟองสุดท้าย ฟองสุดท้าย เออ ไม่เอา ไม่ยอมอ่ะ ซื้อ Royal Jelly มาหนึ่งพันล้านแล้วขี้เกียจสุ่มหา Gifted Basic Bee แล้ว สุ่มหา Gifted ธรรมดาทั่วไปก็ได้ เออ เออ จะเสียเวลาเปิดไข่โง่ๆทำไม ดีกว่า เปิด auto Gifted นี่ แล้วก็ใช้ Royal Jelly Royal Jelly อยู่ไหน หนึ่งพันอัน ใช่ยาเฮ้ย Oh my god โอ้ เฮ้ย ทุกท่าน เสีย Royal Jelly ไป เจ็ดร้อย อันกับได้ rate B Gifted ถ้าจำไม่ผิดผมยังไม่มี Gifted ที่เป็น rate B ยังไม่มีใช่ไหม เออ ยังไม่มี เยี่ยมบวกหนึ่ง B Attack เออ ต้องงี้สิ ค่อยชื่นใจมาหน่อยนะครับ เอโต แล้วก็เอา Royal Jelly แทนผึ้งสิงโตตัวนี้นะครับ เปิดไป Bomber Bee เปิดไปอีก Shock Bee ว้าว เสียใจสุดๆ ไม่เป็นไร เราไม่ยอม เราจะเอาให้ถึงที่สุดอะไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม you know is ไม่ยอม สองพันล้าน เยี่ยม <laughs> ตังกูจะหมดแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้วนะ หลายคนก็จะถามนะครับ เฮ้ยทำไมไม่เอาตังไปอัพเลเวลผึ้งวะ ผมเป็นคนรักการสุ่มนะครับ ผมไม่เอาไปผลาญกับเลเวลผึ้งแน่นอน Gosh <laughs> กูจะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย ได้ Gifted ที่เป็น Legendary ก็จริงแต่ผมมี Gifted Demon Bee แล้วไง แล้วดูสภาพแม่งดิ bug อีกแล้ว ไข้ขึ้นเหรอฮะ เขียวทั้งตัวเลย